เดี๋ยวเจ้าของก็มาปั้นแป้ง ขยายวงให้กว้างค่ะ
เอาแล้ว ว้าวสีม่วง อ้าวสีที่หนึ่งสีที่หนึ่งที่ให้ไปสีอะไร อะไร สีที่สามกำลังจะให้ไปอะไร ไม่เอาบักไม่เอา
เออ
แบ่งกันนะคะ
นั่งดีๆค่ะคนคอยก็คอยดีๆ
แล้วทำไมตรงนี้มันลกเทิบอย่างนี้ล่ะเนี่ย เป็ดเหรอแบ่งให้เท่าๆกัน ถ้าเยอะ
ไม่แย่งรอค่ะชื่นบวมขึ้นเป็นลูกใหญ่ คนนี้อีกให้ปลาอีก
อาจารย์คะ
ทำลูกเอ้า
ดำมันดี สีดำดำไม่สีม่วง
พอหรือยังคะพอแล้วก็วางลงค่ะกลมแล้วก็วางลงค่ะ วางลงค่ะวางลงหนูวางลงค่ะ วางลงค่ะวางลงค่ะวางลงค่ะ
เสียงประหลาดประหลาด เสียงประหลาดประหลาด
เริ่มจ้ะ
ได้ เป็นสีเขียวว้าว ว้าวเร็ว ใส่แก้วด้วยก็มีเก่งมากโอ้เด็กห้องนี้เก่ง ได้10 ดาวเลยดีไหม ไหนยังไม่เสร็จเลยสีม่วงอ่ะ สีม่วงเสร็จหรือยัง
โรยแป้งจาก10 คะแนนไม่ให้ ฉีก
เอาแล้วอ้าว สีอะไรเอ่ย เขียวแก่หรือเขียวอ่อน ขณะรับประทานอาหารแล้วต้องรับประทานอาหารให้
ครับ
วันนี้จะให้คะแนนแล้วคุณครูโอ จะได้คะแนนหรือเปล่าอยู่ที่ลูกศิษย์ วันนี้เราจะให้คะแนนคุณ
ไม่ต้องมาถ่ายเลยไม่ใช่
น่ะ ยังมีเสียง
ไป คุณครูตักข้าวเดี๋ยวเรา ไม่เอาไม่เอาพูดชิมนั่งไม่เอาพูด
คะ
ชิมด้วย
เออแม่อยากชิมด้วย
ด้วยให้แม่หนูชิมด้วย
<laughs>
อ๋อถ้ามันเหลือให้ นะ นี่อยู่ที่คุณครูโอ
ข้างหลังเสียงดังแล้วค่ะ
ไหนสัญญาว่าจะไม่พูดไงครูโอถูกหักคะแนนอีกแล้ว ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องย่อค่ะเท้าชิดก้มหัว
อาจารย์ห้ามถ่ายใส่ YouTube นะ
จ้า
เราทำเล่นๆกับเด็กเอายกไป
ยกสิลูกช้อนอยู่ไหนคะช้อนอยู่บนโต๊ะข้างหลังค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม
ถ้าอะไรหนูมึงค่ะ ถ่ายไปหน้าหมู คู่ค่ะ คู่สิทาไปถ่ายเบิ้งค่ะ คู่สิทาแบบไว้ในกิน
อืม
คู่สิทา
อ่ะเล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องหน่อย
โตเบิ้งให้ ได้แล้วเลย